ภูผาภูผาทองผาภูมิ ภูผาภูผาทองผาภูมิ ทองผาภูมิถิ่นสมบูรณ์แห่งภูผา เป็นที่มาทรัพย์ในดินสินในป่า ธรรมชาติดังคำเสกสรรปั้นแต่ง นับเป็นแหล่งพืชพันธุ์สัตว์ป่านานา ธรรมชาติสวยงาม สายทานสวยสดใส ผู้คนต่างมีน้ำใจ ท้องถิ่นคนไทยภาคภูมิช่วยกันหวงแหน ช่วยกันรักษา เก็บไว้วันหน้า ลูกหลานชื่นชมผู้ผาบอกความแข็งแกร่ง สายทานบอกความอ่อนหวาน อ่อนหวานแข็งแกร่งรวมกัน นี่แหละคือทองผาภูมิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่จ๊าบ
สวัสดีครับน้องออน
วันนี้เราจะไปไหนกันดี
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นความภาคภูมิใจของ
อ่า ค่ะ
พวกเราที่จะไปสำรวจ
ค่ะ แก่ง
แม่น้ำแควน้อย แล้วก็เกาะแก่งต่าง
ใช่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 เดี๋ยวเราจะเดินทางนะคะเลาะเขาเรียกว่าลัดเลาะแก่งตรงนี้ไปนะคะ ซึ่งย้อนเขาเรียกว่าย้อนแม่น้ำเนาะพี่แจ๊บย้อนแม่น้ำกันขึ้นไปว่า
ๆย้อนแม่น้ำใช่ครับ
เราจะไปเยี่ยมชมกันว่าเส้นทางตรงเนี้ยสมัยก่อนมันเป็นยังไง
สมัยก่อนเนี่ยของเราจะมี หน้าผาแล้วก็จะมีทางรถไฟที่จะออกไปทะลุ
หน้าผา โอ้
ประเทศพม่าได้
โห โอ้โห
น่าตื่นตาตื่นใจครับสำหรับทริปนี้
น่าตื่นตาตื่นใจ โอเค งั้นเดี๋ยวเราช่วงนี้นะคะ ก็ทีมงานพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ลุยกันเลยคร
ไปเลยัค่ะ
บ
ต้องใช้เทคนิค โอ้
ตอนนี้เป็นไงบ้างน้องออน
โห
มาถึงไหนแล้ว
พี่จ๊าบดูเส้นทางทางนู้นสิ
ครับ
นั่งเรือมาแบบว่าลุ้นค่ะ
ลุ้นอะไรครับ
ลุ้นค่ะ ว่ายน้ำไม่เป็น
อ๋อว่ายน้ำไม่เป็นนี่เอง
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนคะพี่จ๊าบตรงนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้ต้องถามผู้เชี่ยวชาญทางเรือเราดีกว่า
อ้าวสวัสดีค่ะลุงแดง
สวัสดีครับลุงแดงครับสวัสดีครับ
นี่ ผู้ขับเรือของเราพาเรามาถึงจุดมุ่งหมายเลยลุงแดงตรงนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
ครับ
เขาเรียกปากห้วยของครับ
ปากห้วยคลองห้วยคลองใช่ไหมมันมีประวัติความเป็นมายังไงบ้างคะที่นี่
ครับ ก็มีประวัติก็คล้ายๆว่า แต่ก่อนนี้ตลิ่งมันไม่พังอ่ะสมัยก่อนตอนที่เขื่อนยังไม่ปิดนะมัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เรียกพอเขื่อนปิดเลยก็เปลี่ยนแปลงมา
อื
อ๋อ
แล้วเส้นน้ำเส้นนี้มาจากไหนอะไรยังไงคะลุง
มาจากลูกล่องนะ
บ้าน
สาขา
อ๋อ
อู่ล่องหมู่ 4บ้านอู่ล่อง
สัก
ห้วยอูล่อง
ใช่
ห้วยอู่ล่อง
ห้วยล่องมานี่
ครับ
อ๋อ
มาตรงนี้เขาเรียกห้วยคลอง
มาถึงตรงนี้เลยเป็นห้วยคลอง
อ๋อ
ห้วยคลอง
ครับ
โอ้โห
มันเป็นทางที่มาเชื่อมกันพอดี
มาเชื่อมกันแล้วเห็นว่าได้ยินมาว่าตรงนี้เนี่ยเคยมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ทางรถไฟ
เนี่ยเลยตรงนี้ข้าม
อ่ะ ตรงไหนครับ
ตรงไหนเอ่ย
อ๋อข้ามตรงนี้ใช่ไหม
ตรงโค้งนี่ฮะ
ตรงโค้งนี้
ครับ
ตรงโค้งเนี่ยตรงนั้นเด็กมาเจอลูกระเบิดสองลูก
โอ้มีลูกระเบิดเดี๋ยวพี่
ลูกระเบิด
ลูกระเบิด
จ๊าบเหยียบระเบิดอยู่หรือเปล่า
อ๋อ โอ้นั่นสิครับเราต้องระวังกันหน่อยนะครับทีมงานทุกคน
ต้องระวังกันหน่อยทีมงานต้องระวังกันหน่อยนะคะ
ลูกไม่ใหญ่ลูกประมาณเท่านี้ สองลูก
มันยังทำงานอยู่ไหม
ไม่ยัง
ไม่รู้ก็แจ้งครับ
เดี๋ยวพี่จ๊าบตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2ถ้าทำงานอยู่นี่ต้องคิดหนักหน่อยนะ นี่ก็คือเป็นรางรถไฟเหรอคะ
รางรถไฟอะ
ในสมัยก่อน
สมัยก่อน
โอ้โหนะ
ตรงนี้รู้สึกจะเป็นทางรถไปแล้วเนาะ
ใช่
ครับ
แล้วตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่จ๊าบหมอนรถไฟ
หมอนรถไฟ
หมอนรถไฟจะอยู่แถวนี้เลยใช่ไหม
อยู่แถวนี้เป็นท่อนเป็นท่อน
มัน
อ๋อเป็น
เป็นท่อนนี้
มีทองที่หลุดมาบ้างไหมครับ
ก็เห็นช่วงก่อนเนี่ยก็หลายปีแล้วมีสองพวกมันลำไป
ค่ะ
แต่ว่าไม่เจอ
ไม่เจอ
อ๋อ นะครับลองคิดดูครับว่าคือใช้เชลยศึกในการที่จะส่กัดหิน
อ๋อ ใช
หน้าผาตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นทาง
ตรงนี้เถอะเป็นหน้าผาสูงเลยนะพี่จ๊าบแล้วเส้นทางเนี้ยก็คือรถไฟผ่านในสมัยก่อนลุงแดงทันไหมคะ
สูงชัน นะครับ ครับ
ไม่ทันที่เขาวางระเบิด
วางระเบิด
อ๋อ
หิน
วางระเบิดหิน
เจาะเข้าไประเบิดใส่
เจาะไฟระเบิดยัด
อืม
ไม่ใช่เจาะรูเดียวแล้วมันก็ เจาะอะไรรู ระเบิดยัด
แล้วก็
ระเบิด
เมื่อก่อนเป็นหน้าผานะ
หน้าผาเมื่อก่อนเป็น
ตรงนี้นะคะกับ
ใช่
แม่น้ำแควน้อย
ครับ
ขอบอกได้เลยนะคะว่าเส้นทางที่ไปเนี่ย
นี่ไปยกไหน
มีทั้งเล่นมีทั้งแก่งมีทั้งโอ้โหเยอะแยะมากมายที่บอกไปว่าในคนทองผาภูมิแห่งนี้ค่ะในเรื่องของ
สารพัด
แม่น้ำเส้นนี้
ครับแล้วก็กิจกรรมล่องแก่ง
กิจกรรมล่องแก่ง
มีต้อนรับท่านอยู่
ใช่ต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่
ที่สำคัญเนี่ย
ค่ะ
ธรรมชาติยังคงอุดมสมบูรณ์
ใช่ยังอุดมสมบูรณ์ก็จากที่ได้เห็นภาพบรรยากาศไปเบื้องต้นแล้วนะคะ
นะ ครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วกันค่ะที่นี่แดนสวรรค์ตะวันตก Amazing ทองผาภูมิค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ